อยู่กับผมแจ็คแป๊บเดียวนะครับ วันนี้แจ็คมีรถเตรียมส่งมอบอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรุ่น Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท เท่านั้นนะครับ ราคานี้รวมสีขาวมุกเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องยนต์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ และที่สำคัญครับ รุ่นนี้เป็นตัวเพิ่มแพ็กเกจเนาะ ระบบความปลอดภัยที่ได้เพิ่มขึ้นมานะครับ จะมีอาทิเช่นนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ระบบเบรกให้อัตโนมัติทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะครับ ถ้าข้างหน้าใช้ความเร็วไม่เกิน ห้าสิบ ข้างหลังใช้ความเร็วไม่เกิน สิบสอง ถ้ามีอะไรมาขวางนะครับ รถจะเบรกให้อัตโนมัติทันที แน่นอน จะมีในส่วนของ Adaptive Cruise Control Stop and Go ถึงขั้นจุดหญิงหยุดนิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วก็ Blind Spot ที่มีเพิ่มมาให้นะครับ แล้วก็ จะมีในส่วนของหน้าจอกลางที่ถ้าไม่เพิ่มแพ็กเกจจะเป็นขนาด สิบ นิ้ว ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น สิบสอง นิ้วให้แล้วนะครับ คันนี้ครับลูกค้าแจ็คใช้งบประมาณการแต่งไปทั้งหมด สองแสน บาทมีทอนนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่า สองแสน บาทมีทอนสำหรับเจ้าหมีขาวคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ข้างหน้าครับเป็นกระจังหน้าแลนดอนนะครับ แล้วก็เขียนอักษร Ford F O R D นะครับ ตรงนี้เลือกทำสีได้นะครับว่าลูกค้าชอบสีแบบไหนนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟ แอล อี ดี สาม จุดนะครับ เลือกไฟได้ครับว่าชอบเป็นไฟสีขาวหรือไฟสีส้ม แต่คันนี้ลูกค้าผมเลือกเป็นสีขาวนะครับ มาส่วนใน มาในส่วนของสเกิร์ตหน้าเป็นสเกิร์ตหน้าของแบรนด์ เอ เค ซี นะครับเนี่ยครับเป็นสเกิร์ตแบบใหม่นะครับ ที่แต่งออกมาแล้วทำให้ดูหล่อลงตัว และที่สำคัญครับ ตรงเนี้ย ปกติมันจะเป็นสีขาวลูกค้าผมก็สั่งทำเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ หล่อดูมีมิติมากเลยคันนี้นะครับ ผมมีตังค์อยากได้เลยนะครับ ไฟหน้าครับดุดันครับ แรปเป็นสีชานะครับ พูดถึงไฟหน้านิดนึง ไฟหน้าตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมกับไฟช่วยส่องสว่างขณะหักเลี้ยวพวงมาลัยทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับ มาดูด้านข้างกันครับ ด้านข้างนี่เป็นไฮไลท์เลยของคันนี้นะครับ ด้านข้างจะใส่เป็นคิ้วล้อ เอ เค ซี นะครับ ส่วนมากลูกค้าใส่น้อยนะครับ แต่ว่าคันนี้ก็ จัดแต่งให้ครบชุดเลยข้างหน้า เอ เค ซี แล้วข้างๆจะขาดไปไม่ได้เลยนะครับ ก็เลยจัดใส่เป็นคิ้วล้อ แล้วก็ใส่เนี่ยทำให้รถอ่าล้อตัวนี้เขาใส่เป็นล้อยางใหญ่เนาะ มันก็จะเกินซุ้มมานิดนึง พอใส่คิ้วล้อเนี่ยมันก็จะทำให้รถดูมีมิติยิ่งขึ้น ดูทำให้ ดูทำให้ไม่ล้นตัวออกมานอกรถจนเกินไปนะครับ แล้วก็คันนี้ใส่เป็นล้อแม็กเวกวิวนะครับ รัดด้วยยางโตโย เอ ที สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ นะครับ ช่วงล่างเลือกเป็นโหลด สอง นิ้วนะครับ สเต็ปวัยรุ่นดูไบเลยนะครับ ใส่เป็นข้างหน้าเป็นอ่า Queen Series ข้างหลังเป็น Piggyback นะครับ แล้วก็มีลูกหมากกันโคลงแล้วก็ปีกนกปรับองศาด้วยนะครับ ที่ใส่ครบเซตเลยสำหรับเซตโหลดนี้เนาะ แล้วก็แรปหลังคาดำครึ่งคันนะครับ ลูกค้าเลือกแรปเป็นสีดำเงานะครับ แต่ชอบเป็นสีดำด้านก็จัดให้ได้นะครับ แล้วก็ใส่เป็น เบ้ามือจับสีดำเงานะครับ เวลาล้วงเปิดประตูแล้วเนี่ยเล็บจะได้ไม่ไปโดนตัวสีรถเนาะจะทำให้เกิดรอยนะครับ อันนี้ก็ช่วยรักษาสีรถของเราได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ มาในส่วนของด้านหลังก็จะมีใส่เป็นครอบฝาถังน้ำมันดำเงานะครับ ก็มาดำเงาทั้งคันและก็เติมเข้าไปอีกนะครับ ฝาถังดำเงา มาในส่วนของด้านหลัง ด้านหลังนี่ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายแรปเป็นสีชานะครับ เดี๋ยวเปิด เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนิดนึงครับ อ่า นี่ สีก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นสีชาดำสโมกแบบนี้นะครับ โคตรหล่อเลยดูมีมิติยิ่งขึ้น แล้วก็รัดด้วยสเกิร์ตหลังเป็นของ เอ เค ซี นะครับ ตรงนี้ก็เลือกทำสีได้อีกครับ ลูกค้าชอบเป็นสีแบบไหนจัดให้ได้หมดทุกแบบนะครับ อันนี้ก็ เป็นสีดำเงาเนาะ เป็นชุดแต่งที่ดูหล่อดูมีมิติขึ้น แต่ถ้าความชอบผมนะทำท่อคู่ออกมาหน่อยนะครับทำท่อคู่มาหน่อยนี่หล่อเลยนะครับ คันนี้ก็เหลือมาเติมเบรก ลูกค้าบอกเดี๋ยวค่อยมาเติมที่หลังเบรกนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจรถแต่งหล่อๆทรงวัยรุ่นดูไบแบบนี้นะครับ หรือว่าชอบแบบไหนเนี่ยแจ็คจัดสรรให้ลูกค้าได้หมดนะครับ ดูใน YouTube ของแจ็คก็ได้นะครับ ทรงวัยรุ่นดูไบแจ็คมีแต่งไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ก็หากลูกค้าท่านใดสนใจแต่งรถหล่อๆแบบคันนี้นะครับ ติดต่อหาแจ็คได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง แต่งรถลูกค้าให้เหมือนรถตัวเองบายแจ็คแป๊บเดียวสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ ผมแจ็คแป๊บเดียวนะครับ
ประทับใจครับ
ประทับใจค่ะ
โอเคเลยครับ โอเคดีครับ รู้สึกประทับใจในการบริการในครั้งนี้นะครับ
น้องแจ็คเขาบริการดีครับ
ดีครับ คุณแจ็คดูแลดี
น่ารักมากบริการดีค่ะ ประทับใจ
โอเคครับประทับใจมากครับน้องแจ็คเนี่ย
เหมือนก็เหมือนเด็กเลยครับ ไม่ไม่ต้องทำอะไรเลย
เป็นไงบ้างครับพี่ปาน
บอกได้คำเดียวว่าสุดยอด มาเลยครับน้องแจ็คแป๊บเดียวจัดให้แต่งรถลูกค้ารถตัวเองครับผมขอบคุณมากครับ